อืม
ลาตึงแกงแม่แม่ตึงนั้น
ฮะนี่พารามานี่นี่
มาลาตึงตามมัน
ไม่ไม่ใช่มียาเลยนะ เออ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตอนนี้นะครับกำลังเมารถนะครับ
หมดแล้ว ฮ่า
นอนครับ หมดแรงแล้วครับ
หมดแดงเออข้าวลังที่มา
สั่ง สั่งเต็นท์กำนันได้เลยครับ
หมดแดงเออมาข้าวลังมาเร็วเวียนหัวตายแล้วมึงอะข้าวไปจ้า
ตอนนี้อยู่กำลังอยู่ที่
ไม่รู้ไอ้ไรหน่วยจอย
แม่สะเรียงครับ
จะถึงแม่สะเรียงแม่สะเรียง
ใกล้ถึงแม่สะเรียงแล้วครับ
จองจองจองเต็นท์จองเต็นท์
จอดอยู่ริมถนน พากูจ้อยลงอ้วกครับ หมดสภาพเลยครับเห็นตอนนี้
บรรยากาศกำลังดีเป็นไงเพื่อน
คนผ่านไปผ่านมาหา นึกว่าอุบัติเหตุครับ
ข้าว
เอาพอแค่นี้ก่อนนะครับ